บอกยิง
เคลียร์ดิ
15 วิแล้ว15 วิ
เร็ว
15 วิ
เร็ว
5แล้ว
ยัง
มันขึ้นแซน
อ๋อ
เมื่อตอนเราเป็นนักเรียนและยังเคยมีเรื่อง
5แล้ว
ยัง
มันขึ้นแค่เซนเวสอะ
อ๋อยัง
เมื่อเจอกันในชั้นเรียน
ชวนไม่ได้
ไม่เคยยอมฟัง
โอ้โห5 วิมันนานจังวะคุณนึกว่าแบบอยู่คนละโลกกับโอนี้อะตอนนี้โอ้
ยอมให้กันชอบทะเลาะมีเรื่องกันทุกที
ชวนไม่ได้
ออกแทน
โอ้โห5 วิมันนานจังวะคุณนึกว่าแบบอยู่คนละโลกกับโอนี้อะตอนนี้โอ้5 วิของกูมัน2 ชั่วโมงอะ
เชิญได้ยังพี่
3 2โอ้โหได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยเรารอด
ได้
เย้
ตายไปเยอะตายไปเยอะลงล่างดิลงล่างใครจะลงล่างก็ลงไปดิลงไปสุดเลยลงไปสุดอย่าโดดตรงกลางลงไปสุดเลย
โดนระเบิดตายห่ากันเยอะ ก็มีน้ำมัน
ไปตัว โบกี้โบกี้วิ่งมาโบกี้วิ่งมา
ใจเราช่วยกัน หากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกันไม่มีวันความหวังจะมืดมัว
มีตัวนึง
ไอ้มันบุกกันบุกกันซ้ายเราหลบซ้ายเราหลบหลบไปหลบไปให้มันบุกกันให้มันบุกกัน อย่าไปต่อมันอย่าไปต่อมันไม่ใช่ธุระของเรา ไม่ใช่ธุระของเราเออ ตีกันไปตีกันไปเออบุกกันแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเอาละเว้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันบุกกันบุกกัน ซ้ายเราหลบซ้ายเราหลบหลบไปหลบไปให้มันบุกกันให้มันบุกกัน อย่าไปตอบมันอย่าไปตอบมันไม่ใช่ธุระของเรา ไม่ใช่ธุระของเรา ตีกันไปตีกันไป บุกกันแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเอาละเว้ยเอ้ยเอ้ยเอาเลยพวกเอาเลยพวก
สวย
ตายหนึ่ง
ตาย
โอ้กูตาย
โดนหน้าหลัง
เอาเลยพวกเอาเลยพวก
สวย
เอาเลยพวกเอาเลยพวก
ที่เธอเคยมีเพื่อนดี และให้เรา ตามความฝัน
ตาย
โอ้กูตาย
โดนหน้าหลัง
ที่เต็มใจจะร่วมทางและเข้าใจ ใน ความสำคัญ ยิ่งที่ยิ่งผูกพันเพื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป เพื่อนเป็นไงก็เป็นกัน
โอนี้ป้าระเบิด
เอา
เชี่ยโดนปั่นตาย
เฮ้ยขึ้นของ
ใครขึ้นขอบกูไม่เสียช่วยนะใครขึ้นขอบอ่ะ
กูโดด
ตายแล้วอย่าดิ้นตายแล้วอย่าดิ้นตายแล้วนอนทับกันไว้นอนทับกันไว้นอนทับกันไว้ตายแล้วนอนทับกันไว้นอนทับกันไว้ ทับกูไว้ทับกูไว้ทับกูไว้ อย่าขยับนิ่งๆการหายใจการหายใจสูดหายใจลึก การหายใจการหายใจ สูดหายใจลึก ใครมานั่งให้เขารู้อย่าหัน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 
ขยับตายแล้ว
ไอ้มีนบอกหมดไอ้มีนบอกหมด อย่ามายุ่งกับกูกูเนียนอยู่ อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู โอ้นี่ฟันกู กูโดนฟันกูโดนฟัน
มันเหลือเยอะอะมีคนตายไหมวะเนี่ย
โอ้เขายืนฟันนิ่งๆเขายืนโอ้ฟัน นิ่งๆเฮ้ย โอ้
หมดแล้ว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 
อ๋อเลือดจะตกเลือดจะตกตาย สุ่มเกิดที่อะไรขึ้นมาเกิดบนเนี่ยหลังภูเขาสีขาวเนี่ย โอ้โห แล้วพี่ขึ้นมายังไงอ่ะ โอ้ให้กูเกิดขนาดนี้